เข้าไปข้างในก่อน ว้าว นี่คือด้านในนะคะท่านผู้ชม ดูด้านในนะ โอเคให้ทุกท่านได้เห็น ความสวยงามนะคะขององค์ปราสาทก่อนนะคะ ที่นี่คือภายในจุดกึ่งกลางนะคะที่เรียกว่า ปรางประธาน หรือวิหารประธานนะคะเป็นที่ประทับนะคะของเทพเจ้านะคะ ทั้ง ห้าพระองค์นะคะนี่ก็จะเป็น เจดีย์หรือวิหารทั้งห้าองค์นะคะจะเป็นองค์กลางนะคะ ที่เป็นพระศิวะขนาดใหญ่นะคะก็จะมีบรรณาลัยนะคะ อ่าหรือบรรณาลัยนี้อาจจะเป็นที่เก็บนะคะหรืออาจจะเป็น ที่ไว้สำหรับเทวรูปด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นที่ประทับของเทวรูปด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม